ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งโลดเล่า
สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเรื่อง Adventure Time กับตัวละครที่มีชื่อว่า Ghost Princess นั่นเองนะฮะ บอกได้เลยว่าตัวละครตัวประกอบตัว Extra ตัวนี้เนี่ย มีเรื่องราวความมาที่น่าสนใจมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะฮะ และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป Ghost Princess นั้นเป็นตัวละครที่ปรากฏในการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องดังอย่าง Adventure Time แม้เธอจะเป็นตัวละครประกอบที่ไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากนัก แต่เรื่องราวและประวัติของเธอเนี่ยกลับมีเบื้องลึกและเบื้องหลังอันแสนเศร้าแอบซ่อนอยู่ ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้ วันนี้เราจึงได้รวบรวมประวัติข้อมูลของเธอขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับเธอมากขึ้นนั่นเอง โดยรูปร่างลักษณะของเธอนั้นจะปรากฏตัวในรูปแบบของวิญญาณโปร่งแสง ที่ลอยไปลอยมาและทะลุสิ่งต่างๆได้ โดยมีมงกุฎซึ่งประดับด้วยอัญมณีสีเขียวลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะตลอดเวลา และสิ่งที่เธอใช้ปกคลุมร่างกายของเธอ ก็ยังเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของร่างกายเธอด้วย แต่ในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่นั้น เธอมีชื่อว่า Warrior Princess โดยเป็นเจ้าหญิงนักรบ ผู้ซึ่งสวมใส่ชุดเกราะที่ทำมาจากหนังสัตว์ และมีเส้นผมสีบลอนด์ยาวสลวย รวมทั้งมีสีผิวที่ออกเขียวเล็กน้อย และสวมมงกุฎทอง ซึ่งประดับด้วยอัญมณีแบบเดียวกับในร่างวิญญาณของเธอ โดย Ghost Princess นั้น ปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ หนึ่ง ตอนที่ สาม ชื่อตอนว่า Prisoners of Love โดยเรื่องราวในตอนจะเริ่มจากการที่ฟินและเจคเข้าไปในอาณาจักรของ Ice King โดยบังเอิญ และทำให้เขาเนี่ยโกรธมากที่มีผู้บุกรุกเข้ามา และส่งปีศาจหิมะไปจัดการกับฟินและเจค แต่พวกเขาเนี่ยก็จัดการกับตุ๊กตาหิมะเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย ไอซ์คิงจึงต้องจัดการเอง โดยใช้เวทมนต์แช่แข็งฟินและเจค และพาทั้งคู่กลับไปยังปราสาทของเขา และในนั้นเองก็มีกรงขัง ซึ่งข้างในเนี่ยก็เต็มไปด้วยเหล่าเจ้าหญิงมากมาย และ Ghost Princess เองก็เป็นหนึ่งในนั้น ก่อนที่ Ice King จะโยนฟินและเจคเข้าไปในห้องขัง และทันทีที่น้ำแข็งแตกออก ฟินก็ตกใจมากที่เห็นเหล่าเจ้าหญิงเนี่ยอยู่ที่นี่ เจ้าหญิงเมือกจึงได้บอกกับพวกเขาว่า พวกเราเนี่ยเป็นนักโทษของ Ice King นั่นทำให้ฟินเนี่ยโกรธมาก และเมื่อถามไอซ์คิงก็ได้เหตุผลว่าเขาเนี่ยอยากแต่งงาน จึงจับเจ้าหญิงมา เพื่อหาตัวเลือกไปเป็นเจ้าสาวของเขา ฟินก็พยายามโน้มน้าวให้ไอซ์คิงปล่อยเจ้าหญิงไป เพราะพวกเธอเนี่ยไม่ได้เต็มใจที่อยู่ที่นี่ แต่ไอซ์คิงก็ขู่ทำร้ายพวกเธอทำให้เจ้าหญิงทุกคนต้องตอบว่าอยากอยู่ที่นี่อย่างเลี่ยงไม่ได้ ฟินและเจคจึงพยายามช่วยปล่อยเหล่าเจ้าหญิงเพื่อให้พวกเธอเนี่ยเป็นอิสระ และได้แต่งงานกับคนที่รักจริงๆ นั่นทำให้พวกเธอดีใจเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายฟินก็จัดการไอซ์คิงลงได้ ทุกคนจึงหนีออกมาโดยขี่หลังเจคเว้นแต่ Ghost Princess คนเดียว เพราะว่าเธอเป็นวิญญาณทำให้เธอเนี่ยลอยตามมาได้ หลังจากนั้นเธอก็ได้มีบทบาทเล็กๆน้อยๆเป็นตัวประกอบในหลายๆตอน จนกระทั่งในซีซั่นที่ สาม ตอนที่ ยี่สิบสี่ ชื่อตอนว่า Ghost Princess ฟินและเจคก็ได้เจอ Ghost Princess ในป่ากลางดึก ซึ่งเธอก็ได้บอกกับพวกเขาว่า เธอจำอะไรไม่ได้เลย ในขณะที่ยังมีชีวิต แม้กระทั่งการตายของตัวเองเนี่ย เธอก็ยังจำไม่ได้เลยว่าตายเพราะอะไร ทำให้ทั้งสองคนพยายามช่วยหาคนที่ฆ่าเธอ เพื่อให้เธอได้ไปสู่สุคติ Ghost Princess ได้นำทางพวกเขามายังสุสานแห่งหนึ่ง และได้พาพวกเขาไปดูหลุมศพของเธอ ทำให้พวกเขาต้องหาเบาะแสเพิ่มโดยไปถามวิญญาณตนอื่นๆในสุสาน และก็ได้คำตอบกลับมาว่า Ghost Princess นั้นเป็นวิญญาณที่อยู่มานานมากแล้ว นานกว่าเขาซะอีกจึงไม่ได้เบาะแสเพิ่ม นอกจากนี้วิญญาณตนนั้นยังพูดไม่ดีใส่เธอจนร้องไห้ออกมา แต่ก็มีวิญญาณอีกตนที่พูดปกป้องเธอเอาไว้ โดยมีชื่อว่า Clarence และเมื่อพวกเขาสบตากันทำให้ทั้งสองหลงไหลซึ่งกันและกัน Ghost Princess จึงได้เข้าไปทำความรู้จัก และบอกว่าเธอเนี่ยคุ้นหน้าของเขามากเหมือนเราเคยพบกันมาก่อน และพวกเขาก็รู้สึกถูกชะตากัน ก่อนที่ Clarence เนี่ยจะแนะนำให้ฟินและเจคไปหาเบาะแส ในที่ที่วิญญาณชอบไปกัน ส่วนเขากับ Ghost Princess เนี่ยจะนั่งกินขนมด้วยกันเอาทิ้งภาระให้ซะงั้น เมื่อพวกเขาทั้งสองเข้าไป ก็เจอกับหลุมศพที่มีป้ายว่าซัมดองกัสแต่ไม่มีวิญญาณออกมา ฟินจึงขุดลงไปและเปิดฝาโลงออก ก่อนจะพบกับโครงกระดูกและมีดที่หักครึ่ง ซึ่งฟินพยายามปลุกวิญญาณให้ตื่น แต่เจก็หยุดเขาไว้ก่อน ตัดภาพมาที่ Ghost Princess กับ Clarence พวกเขาได้มาดูคอนเสิร์ตวิญญาณด้วยกัน และทำความรู้จักกันมากขึ้น Clarence ได้บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้สาเหตุการตายของตัวเองเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนฟินก็หาเบาะแสอย่างดุเดือดทิ้งภาระไว้ทำไม ส่วนเจก็เจอกับเพชรในมือของโครงกระดูกและเก็บมันไว้ ทันใดนั้นเองวิญญาณเจ้าของหลุมศพก็กลับมาและโกรธมากที่ฟินมาพังสุสานของเขาโชคดีที่แคลเรนซ์เข้ามาขวาง และให้วิญญาณเหล่านั้นถอยไปได้ แต่แล้ว Ghost Princess ก็ได้บอกกับฟินและเจคว่าให้หยุดการหาเบาะแสได้แล้ว เพราะตั้งแต่เธอได้เจอกับแคลเรนซ์เธอก็ไม่อยากรู้อะไรอีกแล้ว ติดผู้หนึ่ง เพราะเพียงแค่เธอกับเขาได้รู้จักกันและกันเท่านี้ก็พอ ก่อนที่พวกเขาจะไปอยู่ด้วยกัน และฟินกับเจคก็ได้เดินทางกลับ แต่เจคก็เอาของที่ตัวเองเก็บเนี่ยมาให้ฟินดู ฟินจึงหยิบมีดเล่มที่หักมา และบอกให้เอาไปคืนที่เดิม แต่เมื่อปัดฝุ่นออก เขากลับเห็นตัวอักษร Rance ทำให้เขานึกถึงแคลเรนซ์ขึ้นมา และกลับไปที่หลุมศพของ Ghost Princess และพบว่าที่ศพของเธอเนี่ยมีใบมีดปักอยู่ และเมื่อฟินหยิบออกมา และต่อเข้ากับส่วนของด้าม ก็ได้เป็นชื่อของแคลเรนซ์จริงๆ ทำให้พวกเขาเนี่ยไขปริศนามาได้จริงๆ แล้วว่าแคลเรนซ์เนี่ยเป็นคนฆ่า Ghost Princess พวกเขาจึงเข้าไปขัดจังหวะ และได้บอกกับความจริงที่ว่าแคลเรนซ์เนี่ยแหละที่เป็นฆาตกร นั่นทำให้ Ghost Princess เกิดมีลำแสงออกจากตา และฉายภาพเหตุการณ์ในตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ว่าตอนนั้นเธอเป็นนักรบและกำลังทำสงครามเพื่อปกป้องอาณาจักร แม้จะต้องสู้กับคนที่เธอรัก และเมื่อเธอถูกแทงเข้า เธอก็ได้เรียกชื่อของอีกฝ่าย นั่นก็คือแคเรนนั่นเอง ก่อนที่เธอจะสิ้นใจไป แต่นั้นก็ทำให้แคเรนร้องไห้ออกมาเพราะสูญเสียคนที่รัก ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน แคลเรนซ์เองก็จำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป แต่ Ghost Princess ก็ให้อภัยเขาและจับมือกันไปสู่โลกหลังความตาย แต่แคลเรนซ์ก็ทำไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้สาเหตุการตายของตัวเองทำให้ยังติดอยู่ในโลกนี้ เจคที่คุ้นคำพูดบางอย่างของแคลเรนซ์ก็ได้บอกให้เขาพูดมันอีกครั้ง และเจคก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยรู้จักกับแคลเรนซ์และได้เอ่ยชื่อของ Squeeze E Mart ออกมาทันใดนั้นเองก็ทำให้แคลเรนซ์จำเรื่องราวของตัวเองได้ ว่าเขานั้นเป็นคนถังแตกที่กินแต่soft cheese และเจคก็เจอเขาที่ร้านขายของร้านนั้น และสะดุดกับประโยคคำอุทานของเขา และเห็นว่าเขาเนี่ยกิน soft cheese เข้าไปเยอะมาก จนร่างกายค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น จนกระทั่งระเบิดออกและทำให้เขาสิ้นใจไป ทำให้เขาหมดห่วงและได้ไปใช้ชีวิตหลังความตายกับ Ghost Princess ด้วยกันอย่างมีความสุข
คือเก่า
พลังและความสามารถ ความสามารถของ Ghost Princess ก็เป็นเหมือนวิญญาณธรรมดาที่ลอยไปมาและทะลุสิ่งต่างๆ ได้เพียงเท่านั้น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย Ghost Princess นั้นมีความเหงาอยู่เหมือนกันในช่วงที่เธอเป็นผีทำให้เธอเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงที่อยากแต่งงานกับ Nice King ที่ Ghost Princess ไม่สามารถทะลุกรงของ Ice King ออกมาได้ อาจเป็นเพราะน้ำแข็งของ Ice King นั้นไม่ใช่น้ำแข็งปกติ แต่เกิดจากเวทมนต์ที่ทำให้ Ghost Princess ข้ามไปไม่ได้นั่นเอง อาจนะ
คิดตกแต่ถือไปยืน
และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Ghost Princess นั่นเองสำหรับประวัติตัวต่อไปเนี่ย ทุกคนอยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากให้ทำเจ้าหญิงตัวไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบาย